แหวะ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  แหวะโอ้ไม่ต้องร้องนะจ๊ะไม่ต้องร้อง ที่รักที่รักค่ะ
ว่าไงล่ะจ๊ะ
ลูกเราหิวอ่ะหิวนมแล้วอ่ะทำยังไงดีจ๊ะที่รัก
โอ้โหเราเพิ่งเข้าเมืองมาใหม่ด้วยเราไม่มีตังค์อ่ะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีที่รักดูสิ เบบีร้องไห้ใหญ่เลยแหวะแหวะ
อดทนไว้ก่อนนะลูกพ่ออดทนไว้นะ
แล้วเราจะทำยังไงดีอะเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเราอะต้องไปหางานทำแล้วล่ะที่รัก
งั้นเราไปหางานทำจากในบ้านคนในเมือง เมืองนี้ดูท่าทางจะมีเงินนั่นน่ะ
เมืองเนี้ยเหรอนี่เราอาศัยอยู่ตรงนี้มานานเหมือนกันนะยังไม่มีใครผ่านมาเลยอะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ดูเหมือนว่าเห็นใครลงไปข้างล่างที่สุสานด้วยอะ
คุณตำรวจหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวฉันเดินไปดูก่อนนะ
ที่รักระวังตัวนะคะ
ไม่ต้องกลัวจ้า เฮ้ย
แหวะ
เสียงอะไรเนี่ยเอ้า
แหวะ เฮ้ยเดี๋ยว
คุณตำรวจครับ
คุณตำรวจคะคุณตำรวจ
อ๋อคุณตำรวจตกลงไปในนี้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
งั้นเอาเป็นว่า เขาคงปฏิบัติหน้าที่อะไรสักอย่างที่รักคะ เราไปหางานทำกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวลูกเราจะไม่มีกินนะคะ
โอ้โหช่างน่าสงสารจังเลยลูกพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวที่รักคนนี้เขาให้เงินเราอ่ะที่รัก
เฮ้ยจริงเหรอ
เขาให้เงินเราที่รัก ดีจังเลย ดีจังเลยเดี๋ยวนะต้องของานเขาทำหน่อยแล้วล่ะเขาจะให้เงินเราฟรีๆแบบนี้ไม่ได้
เออ ขอทำงานด้วยได้ไหมครับ
ขอทำงานด้วยได้ไหมคะ
ขอทำงานด้วยได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจ้างงานพวกเธอเลยก็แล้วกันนะ
แล้วให้ผมทำอะไรล่ะครับ
งั้นช่วยเก็บกวาดถนนแล้วก็สุสานแห่งนี้ก่อนก็แล้วกัน
ได้เลยได้เลยงั้นเดี๋ยวฉันจัดการเองนี่เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อืม
ดีใจจุงเบย มีคนใจดีให้ความช่วยเหลือเราดีนะเนี่ยที่เราย้ายเข้ามาในเมืองนี้อะ
ดีแล้วถ้ายังอยู่ข้างนอกเมืองเราต้องแย่แน่ๆเลย
คุณตำรวจเดี๋ยวนะดูเหมือนว่าคุณตำรวจเขากำลังจะพูดอะไรกับเราอะ
อะไรครับคุณตำรวจ
คุณตำรวจมีอะไรหรือเปล่าคะ
เออฉันต้องการคนไปตัดไม้ในเมืองอะนะตอนนี้กิ่งไม้มันเยอะรีบมาที่ศาลาว่าการดิ
ตัดไม้เหรอที่รัก
หืม เฮ้ย
ที่รักก็ให้เราไปตัดไม้
เอาถ้าเขาให้เราไปตัดไม้ในเมืองเนี่ยแสดงว่าฉันต้องหาเงินได้เพิ่มแน่เลย
ดีเลยที่รักงั้นเอาเป็นว่าวันนี้เราน่าจะรอดแล้วนะ
น่าจะใช่ว่าแต่ว่าเธอไปซื้อนมให้ลูกก่อนดีไหม
ไปซื้อนมงั้นเหรอ
เราไปซื้อนมกันก่อน
ได้สิที่รักได้เลย
ไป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 
ไปที่รักที่ไหนล่ะซื้อนมที่ไหนล่ะที่รัก
ฉันจำได้ว่า ตอนเดินเข้ามาครั้งแรกมีร้านสะดวกซื้ออยู่ตรงหัวมุมถนนนั่นนะ
ร้านสะดวกซื้องั้นเหรอเมื่อกี้เขาให้เงินเรามาแล้วใช่หรือเปล่า
ใช่ ใช่เขาให้มาน่าจะประมาณ100น่าจะซื้อให้ลูกได้แล้วล่ะ
ดีจังเลยไปที่รักไหนทางไหนนะ
ทางนี้จ้ะมาทางนี้เลยนะ
ไปเร็วพวกเรา ลูกจ๋าลูกมีนมกินแล้วนะคนในเมืองที่นี่เขาดีจังเลยใจดีมาก
อืม มาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็ว
ไปจ้ะไปจ้ะที่รัก
เดี๋ยวฉันจะซื้อนมให้ลูกนะรอแป๊บหนึ่ง เฮ้ย แย่แล้ว
โอ๊ยเดี๋ยวนะดูเหมือนว่าที่นี่จะมีคนไร้บ้านเหมือนเราเยอะอะ
เออ
เสียใจจังเลยเราจะช่วยอะไรเขาได้มั่งไหมเนี่ย
พอกันเลยเราก็ไร้บ้านเหมือนกันแต่ตอนนี้เราต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วค่อยไปช่วยเหลือเพื่อนๆกัน
งั้นเอาเป็นว่าเราช่วยเหลือตัวเองก่อนแล้วเรามีงานมีเงินเมื่อไหร่เราจะมาช่วยทุกคนนะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวฉันจะไปซื้อนมให้ลูกนะรอแป๊บหนึ่ง
ได้ ไปด้วยที่รักรอฉันด้วย
ทางนี้เลยทางนี้เลยนี่ไงร้านอยู่ตรงนี้นี่นี่ร้านอยู่ตรงนี้
โอ้ร้านอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่เนี่ย
โอ้ร้านนี้ดูท่าทาง เจ้าของร้านน่าจะใจดีนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีคนให้เงินฉันนะที่รัก
เดี๋ยว จริงเหรออุ้ย
เนี่ยเขาให้เงินฉัน
มีคนรวยอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่เขาให้เงินฉันนะดีจังเลย
โอ
นึก้ว่าคนที่นี่เขาจะใจร้ายที่ไหนได้เขาใจดีมากเลยที่รัก
ใช่เขาใจดีมากเลยนะเนี่ยโอ้โหดีจังเลย
ดีมากเลยขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่คอยช่วยเหลือพวกเรา มาเร็วเข้าที่รักลูกเราหิวนม
นี่นี่นี่ ฉันไปซื้อนมมาแล้วนี่นี่นี่
นี่ไงที่รักดูสิเขาให้เงินเรามา
นี่นะนี่นะฉันจะเอานมให้แล้วนะนี่ นี่เลยจ้ะนมจ้ะ
ขอบคุณมากเลยนะที่รักเดี๋ยวป้อนกินนมก่อน
เป็นไงมั่งอะฮะ
เดี๋ยวลูกจ๋ากินนมนะจ๊ะโอ้ยลูกกินนมแล้วอ่ะดีจังดีจัง
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวขอยิ้มหน่อย
ดี ดีมากเลยนะโอ้โห
โอ้ดีมากเลย ดีแล้วล่ะที่คนในเมืองนี้ใจดีนะ
อืมเอางี้เดี๋ยวฉันไปรับงานของคุณตำรวจตัดไม้ข้างในนู่นก่อนนะ
ได้จ้ะได้จ้ะทางไหนเหรอเดี๋ยวฉันจะไปด้วย
ก่อนอื่นฉันต้องไปตรงนู้นก่อนนะไปตรงศาลากลางอะ
ศาลากลางนะไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ผู้คนเมืองนี้ใจดีจังเลยนะ
โอ้คนเยอะไปหมดเลยทั้งคนไร้บ้านทั้งคนธรรมดาเขาก็ช่วยเราอยู่นะนี่ไง
ใช่ใช่ ใช่เลยใช่เลยที่รัก
นี่ต้องเป็นบ้านของคนไร้บ้านที่เราเจอเมื่อกี้แน่เลย
ตรงไหนเหรอตรงไหน
นี่ไงอุ้ยดูสิสภาพบ้านเขาดีกว่าของเราอีกอะ
ใช่ของเราเสือผืนหมอนใบนะที่รัก
เนี่ย เขายังมีเต็นท์อยู่ตรงเนี้ยมีเต็นท์อยู่เนี่ย
ใช่เขามีเต็นท์นะนี่เขามาถ่ายทำรายการอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นรายการนี่ไงยูทูบเบอร์เอาเงินมาแจกอะไรหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
เอาเหรอดีจังเลยยูทูบเบอร์เอาเงินมาแจกเหรอ
โอ
ดีจัง้เลยนะ เอาไปไหนไหนตัดไม้ตรงไหน
เดี๋ยว
นี่ดูสิเขาให้เงินเรามาด้วยละที่รักดูสิ
เดี๋ยวฉันต้องเข้าไปรับขวานข้างในก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ
ที่รักเขาให้เงินเรามาเป็นกระเป๋าเลยอะ
โอ้แต่เราก็ต้องทำงานให้เขาด้วยนะ
ใช่ใช่เราต้องทำงานให้เขา
นี่เดี๋ยวฉันเข้ามาเอาขวานก่อนฉันได้ขวานละ
ได้ขวานแล้วเหรอที่รัก
นี่ฉันจะไปตัดต้นไม้นะ
ที่รักอยู่ไหนฉันหาที่รักไม่เจอ
อยู่ตรงนี้ทำไมคนเยอะจังเลย
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นยูทูบเบอร์เขามาถ่ายทำละนะ
อ๋อถ่ายทำใครถ่ายทำเราอะเหรอ
ใช่ใช่ถ่ายทำชีวิตพวกเราอะ
อ่ะงั้นฉันจะไปตัดต้นไม้แล้วนะ
ไปที่รักไปตัดต้นไม้
นี่ ตรงไหนที่มันเกะกะฉันจะตัดออกให้หมดนะ
เนี่ยนะต้องช่วยเขาทำงานนะที่รักนะ
เอานะตัดแล้วนะระวังนะระวังระวังระวัง
ตัดเลยตัดเลย ระวังระวังระวังอยู่
โอ้
อ๋อที่รักฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วฝั่งนี้มันมืดเกินไปฉันมองไม่เห็นน่ะ
นี่ อ่ะ งั้นฉันไปตัดตรงสุสานหน่อยเกะกะมากเลยนี่ต้นไม้ต้นนี้ก็ตายแล้วเนี่ย
ได้เลย ได้เลยที่รัก เราต้องช่วยเหลือเขานะถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินเขาให้เงินเรามาฟรีๆไม่ได้เราต้องทำงาน
ต้นไม้ตาย นี่ฉันจะตัดแล้วนะ
ตรงนี้นะที่รัก
เฮ้ยโป้ง
ฮึบระวังให้ดีที่รักระวัง
โอ้ระวังเศษไม้กระเด็นไปโดนนะ
อ๋อระวังระวังอยู่ที่รัก
ระวังตกไปในหลุมด้วยนี่เขาขุดรอใครหรือเปล่าเนี่ย
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืม
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ดูท่าทางงานในเมืองจะเยอะนะ
งานในเมืองจะเยอะนะเดี๋ยวฉันเอาขวานไปเก็บก่อนนะน่าจะโอเคแล้วตรงนี้
แล้วเราจะต้องไปทำงานตรงไหนต่อหรือเปล่า
ไม่รู้ว่า เขาจะให้งานอะไรเพิ่มอีกนะแต่เดี๋ยวฉันเอาขวานไปเก็บก่อนเอาไปคืนเขาก่อนนะเอาของเขามาเนี่ยนะ
ได้เลยได้เลยที่กรมตำรวจเขามีงานปัดกวาดเช็ดถูหรือเปล่าฉันจะได้ไปทำ
นี่ เดี๋ยวเธอรอฉันอยู่ตรงหน้าห้องฉุกเฉินก่อนเดี๋ยวฉันกลับมาแป๊บนึง
ได้เลยที่รักจ๋า
โอ้
โอเอโอเอเบบีไม่เป็นไรนะจ๊ะแม่แม่อยู่นี่แล้วโอเอเดี๋ยวเราจะต้องทำงานเลี้ยงดูลูกของเราให้มีความสุขให้ได้เลย
โอ้นี่เธอทางนี้ทางนี้
อะไรเหรอที่รัก
เออ ท่านผู้ว่าบอกว่าให้เอาของไปส่งที่สถานีตำรวจนะ
โอ้ได้เลยจ้ะได้เลย
ไปเราเอาของไปส่งเขากันดีกว่า
ไปกันจ้ะ
โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาของอะไรมาส่งล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าเอามาให้คุณตำรวจที่สถานีอ่ะ
น่าจะเป็นของสำคัญนะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาก็ไว้ใจให้เราฝากให้เรามานะเนี่ย
เราเป็นคนดีไงถึงแม้ว่าเราจะยากจนเราก็เป็นคนด
อ้าวีคุณตำรวจไม่อยู่งั้นเดี๋ยวฉันเอาไปเก็บไว้ในห้องนี้ให้แล้วกันนะ
อ๋อได้เลยได้เลย
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันเอาไปเก็บก่อนนะ
ฉันรอตรงนี้แหละที่รักจ๋า
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วไปไหนแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วนะฉันอยู่นี่จ้า
อ้าว เฮ้ย
เนี่ยเราก็ทำงานเก็บเงินมาได้เยอะพอสมควรแล้วนะที่รัก
อือหื
เรา
อ
น่าจะพอซื้อบ้านอาศัยอยู่แถวนี้ได้แล้วล่ะ
เหรองั้นเราไปซื้อบ้าน
ข้างหลังท้ายเมืองดีไหมอ่ะไม่ต้องซื้อบ้านหลังใหญ่หรอกเราก็อยู่แบบธรรมดาสมถะของเราก็แล้วกันนะ
อ่า งั้นเราไปทางนู้นกันดีกว่า
ไปที่รักไป
โอ้เป็นไงมั่งอะ
ก็ดูดีขึ้นนะอิ่มขึ้นแล้วอ่ะไม่หิวเหมือนเมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้หิวมากเลย
เออเดินไหวหรือเปล่า
ไหวจ้าไหวจ้า
ถ้าเดินไม่ไหวแล้วฉันจะแบกเธอไป
แบกเหรอได้สิโหที่รักที่รักดีจังเลย
ไปละ ลูกเป็นยังไงมั่งทำไมเงียบกิ๊บเลย
โอ้เขากินนมไปแล้วนะจ๊ะ
อืมว่าแต่ว่าหิวหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่หิวหรอกแต่ว่าเหนื่อยมากเลยอะอยากพักผ่อนนอนหลับเราทำงานเหนื่อยมากเลยนะเนี่ยแต่ว่าเราก็จะสู้ๆต่อไปนะเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น
อืม เออนั่นไงตรงนั้นมีบ้านอยู่หลังนึงเรายังไม่ต้องซื้อก็ได้นะ
ได้จ้ะที่รักเราอยู่แบบนี้แหละสมถะเก็บเงินไว้เยอะๆนะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปที่บ้านหลังนั้นนะฉันเดินดูมาเมื่อวาน
โอ้ที่รักมาดูตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ
เมื่อคืนเห็นนอนกันฉันเห็นนอนไม่สบายดอกตากน้ำค้างอยู่ตรงที่รอรถอ่ะ
โอ
ฉัน้ก็เลยเดินไปเดินมาแล้วมีคนบอกว่าตรงเนี้ยเคยมีคนพักอาศัยอยู่แต่เจ้าของเขาไม่อยู่แล้วอ่ะ
งั้นเอาเป็นว่าเราก็เอาบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเราไปก่อนก็แล้วกันนะ
งั้นเดี๋ยวฉันจะขอเขาอาศัยตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
อ่า
อืม
เฮ้ยพอยังชั่วหน่อยนะเดี๋ยวฉันเอาที่นอนมาวางไว้ก่อน
อืมมีที่นอนแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยซื้อของมาเพิ่มเติมปรับปรุงหรือไม่ก็ถ้าเรามีตังค์พอเราก็ค่อยย้ายไปที่ที่มันแบบดีกว่านี้ก็ได้นะ
ใช่มีที่นอนแล้วล่ะ ก็ได้จ้ะที่รักงั้นเอาเป็นว่าพวกเราต้องทำงานเก็บเงินเอาไว้นะเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นถึงแม้ว่าเราจะยากจนแต่เราก็ต้องเป็นคนดีช่วยเหลือสังคมด้วยนะที่รัก
เออ อืมจ้ะว่าแต่ว่าท่านผู้ว่าบอกไว้ว่าให้มาสมัครงานนะเป็นคนเก็บขยะก็ได้นะ
จริงเหรองั้นฉันไปสมัครด้วยคนสิ
ใช่ ได้ได้แต่ว่าลูกเราไม่มีคนดูนะสิ
งั้นเราก็เอาไปด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ว่าคงจะไม่ว่าหรอกนะ
อืมงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปคุยกับท่านผู้ว่าดูนะว่าได้หรือเปล่านะ
จ้ะที่รักงั้นวันนี้พวกเรานอนกันก่อนเถอะฉันเหนื่อยมากแล้วล่ะ
อ่าเธอนอนเลยนะเดี๋ยวฉันไปทำอะไรให้กินด้วยนะ
ขอบใจมากเลยนะที่รัก
นี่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 เดี๋ยว
ฉันไปนอนแล้ว
เตรียมกับข้าวไว้ให้พรุ่งนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ของกินก็มีไม่ค่อยเยอะ เอาเป็นว่าเอาเท่าที่พอกินได้แล้วกันนะ ฉันเหลือของกินอยู่แค่นี้แหละ เตรียมไว้ให้ก่อนแล้วกัน
ถึงแม้ว่าเราจะยากจน แต่เราต้องขยันทำงาน เก็บเงิน ดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด
อ้าวนอนเถอะจ้ะของกินอยู่บนโต๊ะแล้วนะตื่นมาก็ไปกินกันได้แล้วนะ
จ้ะที่รัก
เออฉันเองก็ไม่ไหวแล้วขอนอนด้วยคนแล้วกันนะ เออ หมดแรงเลยวันนี้ เออ เออ
พรุ่งนี้ค่อยทำงานต่อ